สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องฟ้าตะวันนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาแต่งหน้าลุค everyday ของฟ้านะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ โอเคนะคะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกที่จะใช้นะคะ จะใช้เป็นตัวนี้นะคะฮาดะลาโบนะคะ อันนี้นะคะสำหรับคน ผิวแห้งเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ค่ะไปนะคะก็จะใช้เป็นเซรั่มนะคะ เดี๋ยวเรามาบำรุงปากก่อนนะคะ หอมมากเลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็นกันแดดเลยนะคะ
เมื่อกี้มองกระจกนะคะทุกคน เกลี่ยๆไปเลยนะคะ
ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็น รองพื้นนะคะ จะทาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้
จะแบบปกปิดเฉพาะรอยดำนะคะ นะคะก็จะดูเนียนๆหน่อยนะคะ
ต่อไปนะคะก็ ก็จะทาตานะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ คือมันติดทนนานมาก ทาได้ทั้งตาแล้วก็แก้มนะคะ ขออนุญาตดูกระจกนะคะ อืมใต้ตาดำมาก นอนดึกนะคะช่วงนี้นะคะทุกคน ค่ะก็จะใช้นี้นะคะ ในกล้องก็คือแบบแดงมากนะคะ แต่ว่าจริงๆไม่ได้แดงเลยนะคะ นี่ โอเคค่ะ ก็จะใช้ เดี๋ยวเรามาทาแป้งก่อนนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าแต่งไงคะ อันนี้แต่งแบบที่ตัวเองแต่งประจำนะคะ ดัดขนตานะคะ ก็จะใช้อันนี้นะคะ เอ่อ ถ้าเราปัดตานะคะ ก็จะปัดขนตานะคะ ก็จะทำให้เราดูแบบตาหวานขึ้นมานะคะ ก็ทาลิปก่อนนะคะ ทุกคนคือปากซีดนะคะ
ก็จะใช้เป็นนี้นะคะ
ก็จะทาแป้งให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะ อุ๊ย จะเขียนคิ้วก่อนนะคะ แต่ฟ้าจะบอกว่าคะ เป็นคนเขียนคิ้วไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็จะแบบปัดๆเอานะคะ เพราะว่าเขียนคิ้วไม่ค่อยเป็นนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปทำผมนะคะ แล้วเจอกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็นะคะ ก็แต่งฉบับของฟ้าเสร็จแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันนะคะ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ <laughs> ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ยังไงนะคะก็ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย